ที่นี่มีเรื่องราวมากมาย ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ เราเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัส ที่นี่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันในช่วงเวลาที่นี่ไต้หวันกับรจรัตน์ยนต์สุวรรณในครั้งนี้ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยสมุทรศาสตร์ไต้หวันใช้เทคโนโลยีจีโนมและคัดเลือกพันธุ์แม่นยำซึ่งก็ได้พัฒนาปลานิลไต้หวันที่มีความทนเค็มต้านทานโรคแล้วก็ทนหนาวพร้อมสู่การผลิตเชิงพาณิชย์นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะคุณฟังคะความจริงในเรื่องนี้รจรัตน์ก็เคยนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วแต่ในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จสู่การผลิตเชิงพาณิชย์แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาฟังเรื่องราวต่อยอดกันนะคะเพราะว่าปลานิลนั้นเป็นปลาที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงทางอาหารของประเทศรวมถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติด้านไร้ความหิวโหยทีมวิจัยด้านพันธุกรรมและการปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำหรือ Taiwan Aquaculture Biotechnology Team ชื่อย่อว่า TABT ของมหาวิทยาลัยสมุทรศาสตร์แห่งชาติไต้หวันพัฒนาปลานิลสายพันธุ์ใหม่ที่ทนต่อความเค็มต้านโรคและทนต่ออากาศหนาวพร้อมศึกษาวิธีเสริมความยืดหยุ่นของอุตสาหกรรมเพาะสัตว์น้ำต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผลงานนี้ได้รับรางวัลวิทยาศาสตร์เกษตรแห่งชาติปี 2025 ในธีมทีมงานนวัตกรรมล้ำหน้าขณะเดียวกันทีมงานก็ยังร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศนะคะแล้วก็ยังมีแผนขยายความร่วมมือระดับนานาชาติด้วยมหาวิทยาลัยสมุทรศาสตร์แห่งชาติไต้หวันก็บอกว่าท่ามกลางความท้าทายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการแพร่ระบาดของเชื้อโรคทีม TABT นะคะได้ใช้เทคโนโลยีจีโนมและเทคนิคการคัดพันธุ์อย่างแม่นยำพัฒนาปลานิลไต้หวันที่มีความทนทานสูงและนำผลวิจัยสู่การผลิตเชิงพาณิชย์เพื่อเสริมความแข็งแรงของอุตสาหกรรมเพาะสัตว์น้ำ ซึ่งเทคโนโลยีจีโนมก็คือชุดเทคโนโลยีและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ศึกษาข้อมูลจีโนมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งจีโนมก็คือข้อมูลรหัสพันธุกรรมทั้งหมดในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต รวมทั้งยีนที่ควบคุมลักษณะทางร่างกาย การเจริญเติบโต การต้านโรค และความสามารถอื่นๆ โดยสรุปก็คือเทคโนโลยีจีโนมช่วยให้เราอ่านรหัสพันธุกรรม รู้ว่า DNA ของสิ่งมีชีวิตนั้นประกอบด้วยลำดับเบสอย่างไร วิเคราะห์ยีนและหน้าที่ เข้าใจว่ายีนไหนทำหน้าที่อะไร มีผลต่อการเจริญเติบโต การต้านโรค หรือความอดทนต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะ ในด้านของการปรับปรุงพันธุ์อย่างแม่นยำนั้นก็สามารถเลือกปรับปรุงสายพันธุ์พืชหรือสัตว์ให้มีลักษณะที่ต้องการได้ อย่างเช่นต้านโรคได้ ทนแล้ง หรือว่าโตเร็ว โดยใช้ข้อมูลจีโนมแทนการทดสอบสุ่มแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วก็พัฒนานวัตกรรมด้านชีวภาพ อย่างเช่นการสร้างพืชผลพรีเมียม สัตว์น้ำพันธุ์ดี หรือวัคซีนที่เหมาะสมกับสายพันธุ์เฉพาะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือในกรณีของปลานิลของทีม TABT นะคะ มีการใช้เทคโนโลยีจีโนมทำให้เลือกแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ที่ทนเค็มต้านโรคและทนหนาวได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำกว่าการปรับปรุงพันธุ์แบบดั้งเดิมมาก ทีมงานอธิบายว่าการปรับปรุงพันธุ์แบบเดิมนั้นใช้เวลานานแล้วก็มีความเสี่ยงสูงทำให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมได้ช้ากระบวนการครั้งนี้ใช้แพลตฟอร์มคัดเลือกพันธุ์เชิงแม่นยำ โดยเน้นลักษณะพันธุ์เป็นเป้าหมาย ใช้ข้อมูลพันธุกรรมเป็นแนวทาง และทดลองในฟาร์มจริง ผสมผสานฐานข้อมูลทางพันธุกรรมกับเครื่องหมายโมเลกุลหลายตัว ผ่านการผสมข้ามรุ่น และการทดสอบในสภาวะท้าทาย จากนั้นก็มีการทำการทดสอบใน field หลายขั้นตอนจนได้ลูกปลาเชิงพาณิชย์ที่พร้อมจะใช้งานได้ค่ะ ทีมวิจัย TABT ก็บอกว่าปลานิลสายพันธุ์ไต้หวันสายพันธุ์ใหม่นี้สามารถลดการสูญเสียในระยะลูกปลา เพิ่มอัตรารอดและการเจริญเติบโต รวมถึงคุณภาพผลิตภัณฑ์ ภายใต้เงื่อนไขการทดลองเลี้ยง ผลการวิจัยถูกตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ และได้รับรางวัลด้านนวัตกรรม และการประกอบธุรกิจหลายรายการ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในด้านของการเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมนะคะ ทีม TABT ก็ยังร่วมมือกับผู้ผลิตลูกปลาในประเทศ เกษตรกรผู้เลี้ยง และโรงงานแปรรูป จัดทำโครงการทดลองเลี้ยงจริง พร้อมขยายความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยมีการเซ็น MOU และโรงงานแปรรูปจัดทำโครงการทดลองเลี้ยงจริง พร้อมขยายความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยมีการเซ็น MOU กับบริษัทโกลเด้นของบรูไนนะคะ เพื่อทดสอบการเลี้ยงและวางแผนตลาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเทคโนโลยีพร้อม ทีมงานก็ได้เริ่มขั้นตอนถ่ายทอดเทคโนโลยีและพัฒนาเชิงนวัตกรรมนะคะ ร่วมกับภาคเอกชน เพื่อผลิตลูกปลาเชิงพาณิชย์และขยายตลาด เป้าหมายตั้งแต่ปี 2026 ก็คือปีนี้นะคะ สามารถส่งมอบลูกปลาเกรดดีมากกว่า 5 ล้านตัวต่อครึ่งปีค่ะ ในเรื่องของเทคนิคการปรับปรุงพันธุ์เชิงแม่นยำนี้นะคะ ช่วยเพิ่มความทนทานของลูกปลา ลดการใช้ยา และเสริมความมั่นคงของห่วงโซ่อุตสาหกรรมสัตว์น้ำ สอดคล้องกับนโยบายเกษตรอัจฉริยะ ความยืดหยุ่นต่อสภาพภูมิอากาศ และความมั่นคงทางอาหารของประเทศ รวมถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติด้านไร้ความหิวโหย รับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และอนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเลด้วยค่ะ ซึ่งทีมวิจัยนะคะก็ประกอบไปด้วยรองศาสตราจารย์หวังจางเหวิน รองศาสตราจารย์กงหงอี้ และรองศาสตราจารย์ฉีเต๋อหวานะคะ โดยทั้ง3ศาสตราจารย์นะคะ ก็บอกว่าผลงานนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างภาคการศึกษา รัฐบาล และอุตสาหกรรมหลายปี ผ่านงานศึกษาตราสัญลักษณ์ทางพันธุกรรม โครงการเศรษฐกิจชีวภาพ และโครงการปรับปรุงพันธุ์แบบดิจิทัล ซึ่งการบูรณาการข้ามสาขาทำให้สามารถนำงานวิจัยจากห้องทดลองไปสู่ฟาร์มจริง และต่อยอดสู่อุตสาหกรรมได้ ในอนาคตนะคะ ทีม TABT จะขยายการพัฒนาทางโมเลกุล และการปรับปรุงพันธุ์แบบดิจิทัล เพิ่มการทดลองในพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมกับผลักดันความร่วมมือระหว่างประเทศด้วย ซึ่งก็มีความมุ่งหมายให้ไต้หวันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเทคนิคปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำแบบแม่นยำที่สามารถทำซ้ำและใช้ได้จริง สนับสนุนอุตสาหกรรมทั่วโลกรับมือการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม พร้อมส่งเสริมความยั่งยืนและสวัสดิการสังคมค่ะ คุณฟังคะ ปลานิลภาษาจีนก็เรียกว่าอูกัวหวีนะคะ ปลานิลนี้ถือว่าเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นปลาที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อม โตเร็วกินอาหารได้หลากหลาย หาพันธุ์ง่ายและปรับตัวเก่ง เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นในการเลี้ยง แต่การเลี้ยงให้ได้ดีนั้นต้องมีการจัดการที่ดีด้วยนะคะ อย่างเช่นต้องเลือกแหล่งน้ำสะอาด การให้อาหารที่เหมาะสม และการป้องกันปัญหาออกซิเจนในน้ำ โดยเฉพาะถ้าเลี้ยงหนาแน่น ก็จะมีปัญหานะคะ และที่สำคัญในเรื่องของการจัดการที่ดีก็ต้องให้ปลาเติบโตได้เต็มที่ลดความเสี่ยงต่อโรคด้วย แต่สำหรับในไต้หวันแล้วในภาวะโลกร้อนที่มีสภาพอากาศแปรปรวน เมื่อถึงหน้าหนาว อุณหภูมิจะต่ำกว่า 10 องศาบ่อยครั้งค่ะ และเมื่ออุณหภูมิน้ำลดลงถึงประมาณ 10 องศาเซลเซียส ปลานิลก็จะมีอัตราการตายสูงมาก ทีมวิจัยภาควิชาการเพาะสัตว์น้ำ คณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพ มหาวิทยาลัยสมุทรศาสตร์แห่งชาติไต้หวัน ก็ได้นำเครื่องมือสมัยใหม่ ด้านการสำรวจเครื่องหมายชีวโมเลกุล มาผสานกับการจำลองสภาพอากาศหนาวจัดในฤดูหนาวของไต้หวัน เพื่อคัดเลือกแล้วก็ยืนยันยีนต้านทานความหนาวของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างแม่นยำค่ะ พร้อมทั้งสร้างสายพันธุ์จนสามารถพัฒนาปลานิลสายพันธุ์ทนหนาวที่ทนต่ออุณหภูมิน้ำต่ำกว่า 7 องศาเซลเซียส โดยผลงานนี้ก็ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติของสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของการเลี้ยงปลาในไต้หวัน ทางกระทรวงเกษตรของไต้หวันก็ได้ส่งเสริมกรมธรรม์ประกันภัยเพาะสัตว์น้ำที่อิงพารามิเตอร์อุณหภูมิด้วย โดยครอบคลุมปลาเก๋า ปลานวลจันทร์ทะเล ปลากระพง และปลานิลด้วย มีเงื่อนไขการชดเชย เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียส ติดต่อกันเกิน 10 ชั่วโมง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าปลานิลนั้นเป็นหนึ่งในปลาที่ไม่ทนต่อความหนาวค่ะ รองศาสตราจารย์หวังจางเหวินก็บอกว่าการคัดพันธุ์แบบดั้งเดิมอาศัยประสบการณ์ภาคสนามเป็นหลัก และขาดกระบวนการที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างเป็นระบบหรือ SOP นะคะ ปัจจุบันทีมวิจัยได้จัดตั้งคลังพันธุกรรมปลานิลไต้หวัน และระบบเพาะเลี้ยงแบบครอบครัว พร้อมพัฒนาวิธีบริหารจัดการพันธุกรรมที่ผสานข้อมูลลักษณะภายนอกของพ่อแม่พันธุ์เข้ากับการคัดเลือก โดยอาศัยข้อมูลจีโนมทำให้เมื่อมีการกำหนดเป้าหมายการปรับปรุงพันธุ์ด้านความทนทานต่อความหนาว เพียงมุ่งคัดเลือกยีนต้านทานสภาพแวดล้อมนั้น ก็สามารถลดระยะเวลาการปรับปรุงพันธุ์ได้อย่างมากเลยทีเดียว โดยการพัฒนาปลานิลสายพันธุ์ทนหนาวครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ 5 ปีนะคะ ก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่ดีเยี่ยมเลยค่ะแม้ในเรื่องของการเลี้ยงปลานิลนั้นง่าย แต่เมื่ออุณหภูมิน้ำลดลงถึง 15 องศาเซลเซียส ปริมาณการกินอาหารของปลาก็จะลดลง หากลดลงถึง 12 องศาเซลเซียส จำเป็นต้องมีที่หลบซ่อนจึงจะสามารถอยู่รอดได้ ก็คือต้องไม่ให้หนาวกว่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียส อัตราการรอดจะลดลงอย่างมาก การทดลองจำลองสถานการณ์คลื่นความหนาวก็พบว่าปลานิลสายพันธุ์ทนหนาวสามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้อุณหภูมิน้ำลดลงถึง 7 องศาเซลเซียส และเมื่อนำไปเลี้ยงในน้ำอุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียสต่อเนื่อง 48 ชั่วโมง ยังมีอัตราการรอดสูงกว่า 90% ด้วย ศาสตราจารย์หวังจางเหวินนะคะก็บอกว่าปลาที่ทนต่ออุณหภูมิต่ำได้จะไม่ตายเมื่อเผชิญกับความหนาว จึงช่วยลดความเสียหายจากการเพาะเลี้ยง โดยปลานิลสายพันธุ์ทนหนาวนี้สามารถช่วยลดความสูญเสียจากภัยหนาวในฤดูหนาวได้ประมาณ 20-30% นอกจากนี้ทางทีมวิจัยก็ยังพบว่าปลาที่อาศัยอยู่ในสภาพอุณหภูมิต่ำจะมีปริมาณกรดไขมันเชิงหน้าที่อย่าง DHA และ EPA สูงขึ้น ทีมวิจัยจึงมีแผนต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำเชิงฟังก์ชัน เพื่อนำไปใช้ในสาขาการแพทย์แม่นยำในอนาคตด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางทีมก็ยังพัฒนาปลานิลสายพันธุ์ทนเค็มที่เพิ่มปริมาณของกรดอะมิโนอิสระ เช่นอาร์จินีนและกรดกลูตามิก รวมถึงกรดไขมันทำให้เนื้อปลามีรสสัมผัสใกล้เคียงกับปลาทะเล เนื้อแน่นแล้วก็มีความกรุบกรอบกว่าปลานิลทั่วไปในท้องตลาด ซึ่งจะช่วยยกระดับมูลค่าผลผลิตและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงในระยะยาวด้วย คุณฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่รจรัตน์นำมาฝากในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับความเจ๋งของทีมวิจัย มหาวิทยาลัยสมุทรศาสตร์แห่งชาติไต้หวัน ใช้เทคโนโลยีจีโนมและคัดเลือกพันธุ์แม่นยำพัฒนาปลานิลไต้หวันที่มีความทนเค็มต้านโรคทนหนาว พร้อมสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ แล้วก็ผลงานวิจัยนี้ก็ยังได้รับรางวัลอีกด้วยค่ะ รางวัลวิทยาศาสตร์เกษตรแห่งชาติปี 2025 ในธีมทีมงานนวัตกรรมล้ำหน้า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ก็ยังมีการเสริมความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไต้หวันไปยังต่างประเทศอีกด้วย เวลาของรายการหมดลงอีกแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆได้ใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ